มาปีนังกินทุเรียนมาบนภูเขา อ่า บาเละปูเราบาเละปูเราอ่ะ บาเละปูเราดูดูบนเขาขึ้นมา ปีนังอยู่ด้านหลังปีนังปีนังแล้วก็เป็นเกาะแล้วก็คือข้างหลังมาหลังหลังมาข้ามข้าม เอ่อข้าม ข้ามภูเขามา ดูควัน เอ้ยเขาเขีย มากินทุเรียนอีก <laughs> ทุเรียนทุเรียนอ่าภูเขา
呃，那边是通常几点开店？
อืม ดูดูมอ มอซังกิ้ง มีมอซังกิ้งมีมีออจีมี อังแอ
应该是
อยู่
没有，但是没有像那次我们买的这样大粒啊。没有。
ดู ดูรถขึ้นมานี่บนภูเขานะแล้วบนภูเขาสูงมากเลยดูสูง รถขึ้นไม่ไหวนะ ทุเรียนบนภูเขา นี่ปีนังหมดเลยปีนังปีนังหมดเลย เมื่อก่อนเคยมาแต่ว่ามันไม่ถึงถึงภูเขาแบบนี้นี่มันสูงที่ข้างหลังมาสูงมากเลยเขา ไม่คิดว่าปีนังนี่จะมีภูเขาสูงขนาดนี้เลย มีทุเรียนเยอะทุเรียน ทุเรียนคือดังอ่ะมีชื่อดังอ่ะ เดี๋ยวให้ทุกคนดูนะเดี๋ยวกินให้ทุกคนดู เมื่อกี้ไปไม่มีไม่มีนั่นน่ะออจี นี่มาอีกที่หนึ่ง มาอีกที่หนึ่ง แห่งตู มาอีกที่หนึ่ง คนเยอะมากเลยนี่มาอีกที่หนึ่งดูเดี๋ยวเดี๋ยวดู คนเยอะเลยดู
你不会满意的啦，不会满意的。
เอ๊ะเจมีอามีอามีเอ
这这，
还是不啊？
那个那个豆腐，
好老好，
按照卖下豆腐啊？五块啊，
อีลี่อ่ะ
没有关系的，
无无一kilo 一kilo，
กิโล
呃，一斤还是一 kilo？
เราเฮาไอ้ของ
一斤啦，啊，老孝咧，
但是还没关
ชีเอามาลูกกดติ
啊，老孝，你会做老孝水啊？
มาลูก first time มาลูกกดติอีเจนี่แต่ไปล้างเจียนเลยสิ
老孝，老老孝水啊。
แต่ว่าไหว
对啦，呃，
อีบี
觉得现在啊没问题
นี่ลูกอีรังกิ๋วมีด้วย
是四个人是。
จันเนอะลูกจันเราเฮาเราเฮาไอ้โบบีปะ
可以啦，可以，可以，可以。
ไก่ไทยดูว่านี่ลูกอะไร
有有大力的嘛？有有个 A 的那种吗？高级，这边的吗？
บนภูเขาอ่ะบนภูเขามีผลไม้เยอะแยะก็ก็มีอืมกินที่นู่นไม่พอมากินที่นี่อีกนี่แบบนี้อันนี้นมก็เรียกว่าแบบนมสู้ๆแบบนม
我看我看到你是这样拿过去啦，但是他熟不熟我不知道。
ไอ้ว่า อ่าผิวสีเขียว
很很奇怪哦，跟你讲没有就没有咯。
ทุเรียนผิวสีเขียว
但是你你的手有这样子吗？
ผิวสีเขียวเจเดนี้สู้ๆนม
对
啊，
นม
对，所以你看到我拿一支刀，就是
他没有，他没有，
กินทุเรียน
我杀掉
他没有，
สอง
那个
他
รอบวันนี้
人了咯，
没有收，就另外另外。
对吗？
เฮ้ยกินกินทุเรียนสองรอบมาทุกคนมา